สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War Chronicles ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาแชร์ตัวของดันนะครับผม บี สิบสี่ ตัวของน้องเค ผมเรียกว่าน้องเคได้ไหมเออ ก็ต้องบอกก่อนนะว่า บี สิบสี่ ดันนี้ก็ค่อนข้างยากอยู่ แล้วก็มีเงื่อนไขที่เข้ามาแซมพอสมควรนะครับ ส่วนตัวผมเล่นตัวละครหลักเป็นน้องคีน่านะครับผมคีน่าจังของผมนั่นเองนะครับ ก็จะมีการทำ stat ตัวหลักด้วยนะครับผม อันดับแรกก่อนเลยนะครับผมคือตัวละครของเราจะต้องเป็นใน phase ไหนยังไงบ้างนะครับผม สิ่งที่สำคัญของตัวละครเราเลยก็คือตัวของแมวลมนะครับผมแล้วก็ตัวของ Fairy ธาตุไฟนะครับแมวลม Fairy ไฟแล้วก็พิกซี่นั่นเองครับ หลักๆนะครับผมตัวของแมวลมเราเน้นเป็นทาง damage เนาะก็จะเป็น crit damage เยอะๆนะครับผม crit damage ผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสองนะครับแล้วก็ เอ ที เค อยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ได้แย่ skill เต็มหมดเลยนะครับ Awake ขั้น สิบสี่ นะครับผมถึงขั้น สิบสี่ เท่านั้นนะครับผมอ่ะต่อมาครับผมตัวของพิกซี่พิกซี่ผมใส่เป็น rune มั่วนะครับผมเป็น rune มั่วเลยนะครับตัวนี้ skill เต็ม Awake เต็มนะครับผมประมาณนี้เนาะโอเคต่อมาครับผม Fairy Fairy Awake อยู่ขั้น ห้า นะครับผมแล้วก็ skill เต็ม rune ที่ใช้จะเป็นทีม damage เห็นไหมมีตัวของ เอ ที เค มีตัวเลือดนะครับเลือด สองหมื่นสามพัน เอ ที เค สองพัน crit rate เก้าสิบสาม นะครับแล้วก็ crit damage หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นั่นเองครับมีตัวของแม่นยำเอฟเฟกเข้ามาแซมด้วยนะครับผมทำให้ตัวของน้องเนี่ยสามารถหักดาบได้เรื่อยๆนั่นเองครับผมอ่าอันนี้ ซี พี ของผมอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน นะครับผมก็ชนะบอสมานิดหนึ่งนะครับต้องบอกก่อนว่าทีมนี้ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นก็มีโอกาสลื่นบ้างประปรายนะครับผมอ่ะเริ่มกันเลยนะครับผมอ่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าทีมนี้นะครับถ้าในกรณีที่เราเล่นเป็นน้องคีน่าถ้ากรณีที่คีน่ามันตายนะครับผมพยายามใส่ตัวอุปกรณ์ของคีน่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอุปกรณ์ของคีน่า อุปกรณ์ของคีน่านะครับผมให้เป็นตำแหน่งแท้งหมดเลยนะครับ def นะครับผม def นะครับแล้วก็เป็นตัวของ เอช พี เราจะสามารถใส่เป็น เอ ที เค ก็ได้แล้วแต่ว่าเราแบบถ้าในกรณีที่ตัวของน้องตายเนี่ยเราอาจจะซวยได้นั่นเองนะครับพยายามแบบทำให้น้องถึกๆหน่อยจะดีมากๆนะครับผมไม่เชียร์ให้น้องตายเร็วจนเกินไปนะครับผมอ่ะถึกๆประมาณนึงนะครับแล้วก็เวลาปลดกด auto นะครับผมอ่า กด auto นะครับผมเวลาเราตั้งค่าในเรื่องของการ auto เดี๋ยวผมตั้งค่าให้ดูก่อนสักครู่หนึ่งนะครับผมโอเค กดของการ auto อันนี้ผมเพิ่มไปลงหอมากดปิดตรง skill ที่สามนะครับผมตัว skill ที่สามปิดไปนะครับผมแล้วก็เปิดสองอันทิ้งไว้นะครับให้แมวเป็นตัวแรกของ ให้แมวเป็นตัวแรกของทีมนะครับเห็นไหมอ่ามันจะมีการเชื่อมพันธะตรงนี้เกิดขึ้นนะให้แมวเป็นตัวแรกของทีมนะครับผมที่เหลือนะครับผมช่างมันนะครับผมไหมแค่นี้เลยนะครับเงื่อนไขมีแค่นี้นะครับ easy มากๆเห็นไหมลงฟ้าไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะอันนี้ยังไม่มีเกาะแตกนะผมอ่ะทีนี้ตัวของอ่าน้องพิกซี่เราจะตายอยู่แล้วครับเพราะว่า rune มันยังไม่แน่นเนาะพิกซี่กับตัวของไฟรี่อาจจะตายนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนว่าโอกาสที่จะผ่านมีค่อนข้างสูงเลยเพราะว่าตัวของคีน่าจังผมเองอ่ะใส่ rune ใส่ของค่อนข้างถึกนะครับแล้วแมวเราก็เริ่มตีแรงแล้วนะครับผมแมวแนะนำนะครับถ้าเรายังไม่ตัว บวกสิบห้า หรือ awake หรือปลุกถึง สิบห้า เนี่ยเราอาจจะต้องพยายามมีตัว heal เข้ามาแซม หรืออาจจะมีพวกจินไฟเข้ามาแซมด้วยนั่นเองครับ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงสูงมากๆที่ตัวของน้องเองจะตายนั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมตัวของพิกซี่ถ้าเกาะแตกติดจะ easy มากนะครับแต่ว่าตอนนี้เห็นไหมพิกซี่มันเกาะแตกไม่ติดนะครับพอพิกซี่เกาะแตกไม่ติดปั๊บเกิดอะไรขึ้นทำให้ตัวของ damage ของเราไม่พอนะครับผมอ่าพอ damage เราไม่พอมันก็มีโอกาสที่จะเยอะตำแหน่งของพิกซี่สามารถใส่เป็นตัวของจินไฟก็ได้เหมือนกันนะครับผมอ่าถ้าเราเกาะแตกติดมันก็จะสามารถผ่านด่านได้สบายมากขึ้น ในกรณีที่แมวของแมวตายนะครับมันยังมีตัวของน้องจีน่าในการแบกอยู่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมประมาณนี้ทีมนี้ก็ค่อนข้าง safe มากๆเลยนะครับเราสามารถเอาตำแหน่งพิกซี่ออกแล้วใส่เป็นตัวของจินไฟไปแทนก็ได้เหมือนกันนะครับไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายขนาดนั้นเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตกดใช้ตัวไปอีกสักสองตัวแล้วกันนะครับผมอ่า มันเราสามารถใช้ตัวของจินไฟมาแทนตัวของน้องพิกซี่ได้นะครับสำหรับใครที่แบบเอ้ยพี่ครับพิกซี่ผมใช้แล้วไม่ safe เอาจินไฟมาแทนได้นะครับค่อนข้างโอเคเลย แต่ว่าแน่นอนครับผมจินไฟเราจะต้อง build เป็น rune damage นะครับผมถ้าไม่ใช่ rune damage อันนี้แอบไม่เชียร์นิดหน่อยนะครับผมอ่าตัวของพิกซี่เล่นได้ครับดีเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งครับค่า ซี พี เราจะพุ่งสูงมากๆ แล้วเวลาที่โดนบอสทับแบบนี้นะครับผมตัวของเราเองจะถึกนะครับแล้วก็แทบจะไม่ตายเลยทันทีนะครับผมอ่ะก็จะมีความถึกพอสมควร แต่ต้องบอกก่อนว่าไอทีมเนี้ยมันไม่ได้เร็วเวอร์ขนาดนั้นเพื่อนๆมันจะอยู่เฉลี่ยประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ วินาทีโดยค่าเฉลี่ยนะครับหรือประมาณสัก ยี่สิบห้า ขึ้นอยู่กับว่าตัวของพิกซี่แจกเกาะแตกได้เร็วแล้วช้าแค่ไหนยังไงบ้างนะครับผมอ่า ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับผมเห็นไหมอยู่ที่ ยี่สิบ วินะครับผมเฉลี่ยประมาณนี้นะครับผม ยี่สิบเอ็ด วินี่คือเร็วสุดแล้วและเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเอ็ด วินะครับผมประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองลงดูอีกรอบนึงว่ามันชัวร์มากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างครับจริงๆสำหรับใครที่เอ่อ damage หนักๆ ซี พี สูงๆสามารถใช้ตัวของฮาร์ปี้แทนตัวของพิกซี่ได้เหมือนกันนะครับแต่ส่วนตัวผมไม่กล้าใช้เพราะว่ากลัว damage นะครับคือเอาง่ายคือกลัวพิกซี่ตายเร็วจนเกินไปคือลองใช้แล้วแต่ว่ามันไม่ work นะครับผมอ่ะก็เลยใช้เป็นแบบนี้มันค่อนข้าง safe กว่านะครับผมแล้วก็ไม่แตกเลยนะครับผมประมาณนี้เป็นต้นเนาะส่วน บี สิบห้า วันยังฟาร์มไม่ได้นะครับเพื่อนๆอันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับเพราะค่า ซี พี ของตัวบอสเนี่ยมันสูงมากจริงถ้าฟาร์มก็จะต้องกดมือนั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับผม